ขุนโจรผู้เรืองเวท เสือพันแห่งพิจิตร สวัสดีครับ วันนี้ผมขอนำเสนอเรื่องของอาจารย์เจริญ ตันมหาพราน ซึ่งท่านเป็นนักเขียนหนังสือ แนวประเพณีประวัติศาสตร์ต่างๆมากมาย ซึ่งบทความต่อไปนี้ ท่านอนุญาตให้นำมาเผยแพร่ได้ เป็นเนื้อหาที่น่าสนใจมากครับ เกี่ยวกับประวัติส่วนหนึ่งของขุนพันธรักษ์ราชเดช มือปราบจอมขมังเวท ชื่อเสียงของท่านโด่งดังมาก ถึงกับทำการออกภาพยนตร์ฉายทั่วประเทศไทย เรามาติดตามกันได้เลยครับ ในสมัยที่พันตำรวจตรีบุตร พันธรักษ์ ขุนพันธรักษ์ราชเดช ได้เข้ามารับหน้าที่อยู่ที่จังหวัดพิจิตร โจรผู้ร้ายที่ชาวบ้านต่างกลัวกันนักหนา ได้ถูกขุนพันพิชิตไปเกือบหมด ที่เหลือก็ได้แยกย้ายหลบหนีไปหากินในถิ่นอื่นไกล ทำให้ขุนพันได้มีโอกาสไปทำความรู้จักกับบุคคลสำคัญสำคัญหลายท่าน ได้ทั้งของขลังก็มี เรียนวิชาความรู้ก็มาก ในช่วงเวลาดังกล่าวนั้น เสือหนุ่มใจกล้า ลงมือทำงานเพียงคนเดียว เที่ยวขโมยทรัพย์สินชาวบ้าน นับครั้งไม่ถ้วน ถึงแม้จะมีการป้องกันใส่กุญแจล่ามโซ่อย่างใด หากว่าเสือหนุ่มผู้นี้ได้ย่างกายเข้าไป แม้มีการป้องกันใดๆ ก็ไร้ความหมาย มีเสียงเล่าลือกันว่ามันมีคาถาสะเดาะโซ่กุญแจ ด้วยเหตุนี้ ผู้คนต่างขนานนามให้มันว่า ไอ้พันขุนแผน เสือพันไม่เคยทำร้ายเจ้าของทรัพย์ และยังไม่ทิ้งร่องรอยให้เจ้าหน้าที่ได้ตามสืบอีก จึงยังไม่มีตำรวจคนใด ที่สามารถตามจับมาให้เห็นโฉมหน้าสักครั้ง ประกอบกับมันมีวิชาอยู่ยงคงกระพัน อาวุธใดๆ ไม่เคยระคายผิวหนัง ยิ่งทำให้เสือพันกระทำการอย่างใจเย็นทุกครั้ง และดำรงตนเป็นโจรอยู่นาน จนในที่สุด โฉมหน้าของเสือพันก็ได้ถูกเปิดเผยเป็นครั้งแรก คราวที่ไปปล้นแพ ของนายฉายเลื่อน ตำบลไผ่ท่าโพ อำเภอโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร ท้องที่ปกครองของกำนันสุข สิบตำรวจตรี สนิท แห่งสภ.อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร ได้มาเยี่ยมญาติที่ตำบลไผ่ท่าโพ จึงมาขอพักอยู่ที่บ้านกำนันสุข ช่วงที่เสือพันเข้าปล้น เป็นเวลากลางวัน ชาวบ้านหลายคนสังเกตเห็น ก็รีบมาแจ้งแก่กำนันสุข กำนันสุข รีบขึ้นหอไปตีกลองสัญญาณเตือนภัย พอชาวบ้านได้ยินเสียงกลองเตือนภัย ต่างก็พากันวิ่งชุมนุมกัน แล้วพากันยกพวกมาที่แพของนายฉายเลื่อน เสือพันถือดีว่ามีของดีอยู่ในตัว จึงไม่สนใจ และยังคงขนข้าวของทรัพย์สินมีค่าอยู่ในแพอย่างใจเย็น สิบตำรวจตรีสนิท เป็นตำรวจผู้มีประสบการณ์มากกว่าคนอื่น จึงเข้าไปดึงไม้ที่ทอดเป็นสะพานข้ามระหว่างพื้นดินกับแพออก รอจนกว่าชาวบ้านจะทราบข่าว ต่างทยอยกันมาขึ้นทุกที แม้แต่พวกที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ก็ยังมาชุมนุมด้วย เรือแพมาจากทางเหนือและทางใต้มากันมากมาย จนเสือพันเห็นทีจะอยู่ไม่ได้แล้ว จึงกระโดดลงน้ำหนี เพราะชาวบ้านรู้ว่ามีโจรกระโดดน้ำหนี ต่างก็พากันเอาหอกแหลนไปปัก บ้างก็เอาแหไปทอดจับตัวมา แต่เสือพันว่ายน้ำเก่ง ทำให้ชาวบ้านต่างหาไม่พบ สิบตำรวจตรีสนิทก็ลงเรือไปกับชาวบ้าน เที่ยวค้นดูตามกอหญ้าในบึง บังเอิญไปพบสันจมูกเสือพัน โผล่พ้นผิวน้ำเพื่อหายใจ จึงเอาพันท้ายปืน กระแทกลงไปที่หน้า จมน้ำหายไป ชาวบ้านที่เหลือต่างช่วยกันเอาหอกแหลนเหลา ปักกันให้ทั่ว ที่คิดว่าเสือพันพอจะหลบซ่อนตัวได้ ในที่สุดก็คว้าน้ำเหลว ไม่พบตัวเสือพันกันสักคน แต่มีกอหญ้าอันหนึ่ง ลอยห่างออกไปผิดสังเกต ไปติดอยู่ที่ริมตลิ่ง บริเวณนั้นเป็นน้ำตื้น ชาวบ้านที่ใจกล้า ได้ตัดสินใจกระโดดลงไปควานหา พบตัวเสือพันซ่อนอยู่จึงช่วยกันลากขึ้นมาจากตลิ่ง แล้วขึงผืดยืดมือและเท้าออก ต่อจากนั้น ช่วยกันลุมสกรรมด้วยเท้าบ้างก็เอาไม้กระบองบ้างก็ใช้หอกแหลนเหลาแทงที่ร่างกายของเสือพัน จนกระทั่งเสือพันนอนสลบเหมือด แต่ก็ไม่มีใครสามารถเปิดบาดแผล หรือเรียกเลือดออกจากร่างกายของเสือพันได้เลย นับเป็นเรื่องที่น่าประหลาด จนชาวบ้านบางคนนึกเอะในใจ ตัวเสือพันต้องมีเครื่องรางของขลังติดตัว จึงช่วยกันค้นหาตามร่างกาย ก็ได้แกะเอาพระเครื่องต่างๆรวมทั้งลูกประคำออกหมด ต่อจากนั้นก็ช่วยกันสำเร็จโทษเสือพันอีก แต่เสือพันก็ยังคงนอนนิ่งอยู่เช่นเดิม ตามร่างกายไม่มีบาดแผลหรือเลือดแม้แต่หยดเดียว กำนันสุขคิดว่าขืนปล่อยทิ้งไว้เสือพันคงช้ำในตาย ทุกคนก็จะมีความผิดที่ทำร้ายผู้ต้องหาเกินกว่าเหตุ จึงมีคำสั่งนำตัวเสือพัน ไปล่ามโซ่กับเสาใต้ถุนบ้านของตน ฝ่ายชาวบ้าน ต่างเหน็ดเหนื่อยกับการลุมซ้อมเสือพัน จนเหงื่อโทรมกายไปตามๆกัน จึงคิดว่า วันนี้พอแค่นี้ก่อน วันรุ่งขึ้นจะมาลงมือลงเท้าให้หนักกว่าเก่า คืนให้เสือพัน ที่ถูกล่ามโซ่อย่างหนาแน่นทิ้งไว้ให้อยู่กับหมากำนันสุขที่เลี้ยงไว้สี่ห้าตัว โดยกำนันสุข ขึ้นกลับไปนอนพักผ่อน พรุ่งนี้จะ ไปส่งที่เมืองพิจิตร พอเช้าวันรุ่งขึ้น สิบตำรวจตีสนิทกับกำนันสุขตื่นขึ้นมาจะดูว่าเสือพันยังอยู่ในสภาพใด ความบอบช้ำจากการถูกชาวบ้านรุมสกรรม ทำให้เสือพันป่วยไข้หรือไม่ ครั้นลงมาถึงใต้ถุนบ้าน เห็นแต่โซ่ล่ามเสือพันไว้เมื่อวานเย็น ส่วนตัวของเสือพันหายแบบไร้ร่องรอย แม้แต่หมาที่กำนันเลี้ยงไว้ที่ว่าดูนักดูหนาก็อยู่เป็นปกติ โดยไม่ได้ถูกวางยาหรือเบื่อให้ตายสักตัว เสือพันหายไปได้อย่างไร ใครเป็นผู้มาช่วยเหลือเสือพันให้หลุดรอดไปได้ เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องการจะตามหาคำตอบ ผลจากการสำรวจร่องรอย บริเวณที่จองจำ ทุกคนลงความเห็นว่าไม่น่าจะมีการเป็นใจกับเสือพันมาช่วยให้เขาหนีรอดไปได้ และพวกของเสือพันคงไม่มีใครใจถึง ขนาดกล้าเข้ามาเหยียบจมูกกำนันสุขถึงบ้าน ยกเว้นแต่ตัวของเสือพันมีวิชาสะเดาะโซ่ตรวน และสะกดใจหมาให้หลับ จากนั้นก็รีบหลบหนีไป เสือพันได้ประพฤติตนเป็นโจรปล้นสะดมชาวบ้านมานาน ก่อนที่พันตำรวจตรีบุตรจะมารับราชการอยู่ที่จังหวัดพิจิตร แต่ก็ไม่เคยเผชิญหน้ากับขุนพันธรักษ์อย่างจริงจัง จนกระทั่งครั้งหลังสุด ที่เสือพันได้สะเดาะโซ่ตรวนหลุดหนีไปได้ จนกิตติศัพท์ได้ล่ำลือ มาถึงหูของขุนพันธรักษ์ราชเดช พันตำรวจตรีบุตรมีความชื่นชมในความสามารถของเสือพัน ประกอบกับข่าวลือที่ว่าเสือพันยังอยู่ในวัยหนุ่มแน่น มีหนทางในการประกอบอาชีพที่สุจริตก้าวหน้า จึงได้ประกาศให้ผู้คนไปเตือนเสือพันว่า คนที่เก่งกว่านี้ขุนพันยังปราบมาแล้ว แต่ยังนึกเสียดายว่า คนดีของเมืองไทยจะหมดไป ส่วนตัวเสือพันยังหนุ่มแน่นให้เป็นคนดีสักคน ขออย่าให้ขุนพันต้องเป็นคนลงมือจับเลย ถ้าจับก็ต้องได้ยิงก็ต้องถูกแทง เพราะเข้าโซ่กุญแจไม่มีความหมาย ฝ่ายเสือพันเคยได้ยินกิตติศัพท์ความเก่งกาจของขุนพันธรักษ์ราชเดชมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ขนาดเสือโน้มผู้ยิ่งใหญ่ประจำจังหวัดพิจิตรยังถูกพิชิตสิ้นชื่อ อีกทั้งชื่อเสียงของขุนพันธรักษ์เป็นที่ล่ำลือมาก่อน ก่อนที่จะมาถึงจังหวัดพิจิตร ย่อมเป็นหลักประกันความสามารถว่า ยังอยู่เหนือกว่าเสือพันมาก ดังนั้น คำพูดที่ประกาศเตือนออกมาถึงเขาก็เป็นความหวังดีและมีประโยชน์ นับแต่บัดนั้นชื่อเสียงของเสือพันได้หายไปจากอาณาจักรโจร ซึ่งเป็นเสือคนเดียวที่ขุนพันรักษาน้ำใจ ทั้งๆที่ไม่เคยพบหน้า ตลอดช่วงชีวิตของการรับใช้ราชการเป็นผู้บังคับกองตำรวจอยู่ที่จังหวัดพิจิตร เป็นเรื่องที่น่าเกรงขามยิ่งนัก เมื่อชื่อเสียงของขุนพันโด่งดังถึงขนาดกับเสือพันขุนแผน ยังต้องยำเกรง แม้ว่าตัวเองจะมีวิชาอาคมเข้มขลัง แต่ด้วยความที่อยู่ในวัยหนุ่ม ด้วยกิตติศัพท์ของท่านแล้ว ต่อให้เป็นผู้ที่มีวิชาเก่งกล้าแต่ไร้คุณธรรม ก็คงต้องยอมสยบแก่ท่านโดยดี ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบครับ